มันดีแค่ไหนกัน ที่เราได้ร่วมทาง จนถึงวันนี้ก็เนิ่นนาน มันเป็นเพราะฉันเอง ยังดีไม่มากพอ ทำที่เธอขอไม่ได้เลยเมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมายคงไม่ต้องรอ ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูก แล้วให้ใจของฉัน ปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจ เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง ความจริงที่ฉันกลัว กลัวการไม่มีเธอ กลัวถึงวันนี้มันเนิ่นนาน เพียงคำว่ารักเธอ มันคงไม่เพียงพอ ให้รั้งเธอไว้ไม่ได้เลยเมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมายคงไม่ต้องรอ ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉันถูกแล้วให้ใจของฉันปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจให้เธอ เดินจากฉันไป เพราะรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง